โอเคครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ค่ะ คุยทุกโรคตอบทุกอาการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ตนะคะ
ครับผมเจอกับหมอโอกับน้องกิ้งเช่นเคยนะครับ
ใช่ค่ะ
สุดสวยของเราวันนี้
อ่า
นะครับสำหรับวันนี้ก็ยังเป็นในส่วนของตัวการติดเชื้อโควิดเหมือนเดิมนะเนื่องจากว่าต้องบอกว่าตอนนี้ยอดนะครับน้องกิ้งโอ้โหก็ตอนนี้แตะระดับ
ค่ะ
10,000 แล้ว
อืม
นะครับ 10,000 มา 3 วันแล้ว
ค่ะอาจารย์
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ new case เราก็ จะค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่ามีในส่วนของโอไมครอน ซึ่งโอไมครอนนี่ก็จะติดง่ายนะครับ
ติดง่าย
เพราะฉะนั้นการกระจายตัวเนี่ยก็จะพอมีการติดก็จะเริ่มกระจายไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเสร็จก็จะน่าจะประมาณเกือบ3
ค่ะ
เดือน
อื
เหมือนรอบที่แล้ว
มค่ะอาจารย์
นะครับสังเกตว่ารอบที่แล้วเนี่ยเรามีพีคสุดนะครับ การติดเชื้อคือ 20,000 คนในประมาณ ต้นเดือนตุลา นะครับ มากลางๆเดือนประมาณ 20 น่าจะ 20 ตุลาประมาณนั้น
ค่ะ
นะครับ จะมีการติดเชื้อที่เยอะที่สุดนะครับในตอนนั้นเราคือ
อืม
20,000 คนต่อวันเป็น
ค่ะ
new case ก็คือผู้ป่วยรายใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็อยู่ตรงกลางคือ 11,000
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังต้องนะครับการ์ดไม่ตกนะครับ แล้วก็ ใส่ถุงใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างอย่างต่อเนื่องเข้าถึงวัคซีน
ใส่แมส ใช่ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าของเราเนี่ย ติดเชื้อไปก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าก็ตอนนี้มีการกระจายสู่ต่างจังหวัดเลยด้วย
อืมใช่
นะครับจะต้องเฝ้าระวังอย่างดีนะครับ ในส่วนของการติดเชื้อที่จะเกิดขึ้น ในอนาคตเราก็ไม่อยากให้มันยอดเยอะอะไรอย่างนี้แต่ว่ายอดเยอะก็อาจจะมีภาวะเสี่ยงของ
ค่ะอาจารย์
ภาวะแทรกซ้อนจากการติดเชื้อได้เช่นเดียวกัน นะครับ แต่สังเกตว่าของต่างประเทศเนี่ยก็ ก็ยังเป็นที่อเมริกาที่ยังมีในส่วนการติดเชื้อนะครับเยอะวันนี้ก็น่าจะ300,000
ค่ะ
รายเลยที่เป็น new case เนื่องจากว่าประชากรเยอะพอมีการติดเชื้อทีเนี่ยก็จะกระจาย
อืม แพร่กระจายได้เยอะ
ถูกต้องเพราะฉะนั้น
ค่ะ
new case ก็300,000 คนนะครับ
ค่ะ
เขาคือเวลา มีเคสเยอะๆก็ต้องบอกว่าประมาณ 1% นะครับก็สังเกตว่าเขาก็จะเสียชีวิตวันก็จะประมาณเกือบ 2,000 คนต่อวัน
อื
นะครับประชากรเขาเยอะพอมีการติดเชื้อต้องว่าพอมีการติดเชื้อก็ประมาณ
ม
1% ที่จะมีโอกาสเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
rate ของการถ้าติดเชื้อเยอะเท่าไหร่ 1% ก็อาจจะเป็นส่วนที่จะต้องจากไปจากเรา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ไม่อยากให้มีการติดเชื้อที่ค่อนข้างเยอะแค่นั้นเองนะครับก็ต้องพยายาม นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงในส่วนของ การที่เรากักตัวที่บ้านนะครับเราจะมีระยะเวลาการกักตัวสิ้นสุดตอนไหนกันแน่นะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับการกักตัวที่บ้านเราแนะนำกักตัวให้ครบ10
อ่า ค่ะ
วันนะครับ
แค่ 10 วันเท่านั้นนะคะช่วงนี้
10 วันเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่าในส่วนของเชื้อตอนนี้ก็น่าจะ มีความรุนแรงค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นจาก14 วัน เราก็จะให้กักตัวแค่10 วัน
ค่ะ
นะครับแต่พอกักตัว10 วันปั๊บ
อ่า
ต่อไปการทำหน้าที่ต่อไปหรือว่าการดูแลต่อไปของเรา นะครับก็ยังต้องบอกว่าพอ4 วันปั๊บก็ไม่ใช่ว่าโอ้เราจะออกมาใช้ชีวิตปกติเลยนะครับไม่ได้
ค่ะ
ใส่พอเราติดเชื้อแล้วเราก็ไม่เป็นอีกอันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ
อืม
การที่เราติดเชื้อแล้วเรามีการกักตัวเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
เสร็จปั๊บพอเราหายหรือว่ากักตัวครบตามจำนวน10 วันสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยนะครับก็คือยังจะต้อง การ์ดไม่ตก นะครับยังต้องใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างเช่นเคยเหมือนก่อนที่เราจะติดเชื้อ
อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็หลังจากที่เรากักตัวเสร็จก็ต้องทำในส่วนของทั้งการใส่แมสล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็การที่เรามีโรคประจำตัวก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับเป็นโรคประจำตัวเบาหวานความดันไขมันซึ่งมีการติดเชื้อได้ง่ายในระยะ1
อืม ค่ะ
เดือนหลังจากที่มีการติดเชื้อแล้วก็เรา กักตัวมาเรียบร้อยออกมาแล้ว 10 วัน
กักตัวแล้วอ่าค่ะ
นะครับ1 เดือนก็เป็นช่วงที่จะต้องเว้นระยะห่าง จากบุคคลทั่วไป
ยังก็คือ
นะครับเข้าสู่ชุมชนอะไรเงี้ยที่แออัดเนี้ยควรที่จะเว้นประมาณสัก1
ค่ะ
เดือน
ยังเฝ้าระวังตัวเองไว้ก่อนนะคะ
ใช่ในกลุ่มเสี่ยงนะครับที่มีแบบโรคประจำตัวอายุเยอะหน่อยพวกนี้นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็สุดท้ายที่จะแนะนำสำหรับผู้ป่วยที่กักตัวแล้วก็ครบ10 วันนะครับก็คือถ้าเกิดเรายังไม่ได้วัคซีนเลย
ค่ะ อืมค่ะอาจารย์
นะครับจำเป็นจะต้องดูแลอย่างเต็มที่ประมาณ 3-6 เดือนเลย นะครับคือเราไม่มีวัคซีนปั๊บเนี่ย
อืม
โอกาสที่เราจะติดเชื้อรอบ2ก็มี สูงเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่เคยฉีดวัคซีนเลย
ค่ะ
3-6 เดือนก็ต้องเป็นช่วงที่จะต้องเว้นระยะห่างจากบุคคลทั่วไปนะครับไม่เข้าไปสูงสิงก็อยู่คนเดียว
ค่ะอาจารย์
isolate ต่อไปแต่ว่าก็ต้องบอกว่าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะน้อยแล้วเนื่องจากว่าต้องบอกว่าตอนนี้วัคซีนของเราตอนนี้1โดสนะครับตอนนี้ 70% แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็2โดส1โดส 75% นะครับครบ2เข็มเนี่ยตอนนี้คือที่ 70% แล้ว นะครับแล้วก็เข็ม3ก็กำลังตามมาที่ 25%
ค่ะ
นะครับก็กำลังฉีดระดมฉีดไปเรื่อยๆนะครับเพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกัน การป้องกันอาการรุนแรงจากการติดเชื้อของตัวโควิดนะครับตรงนี้
ค่ะ
นะฮะ
แล้วถ้าสมมติว่าเราติดแล้วแล้วก็ออกมาอยากจะฉีดวัคซีนได้เลยไหมคะอาจารย์ ครบ10 วันแล้วแล้วอยากจะฉีดวัคซีนเลย
ก็ปกติเองพอเราติดเชื้อปั๊บเนี่ยก็จะแนะนำ3 เดือน
อ่า
หลังติดเชื้อนะครับเนื่องจากว่าพอเราติดเชื้อปั๊บเราจะมีภูมิคุ้มกันในส่วนของการติดเชื้ออยู่แล้วตามธรรมชาตินะครับแต่พอระยะเวลาผ่านไป1
ค่ะ ค่ะ
เดือน2 เดือน3 เดือนซึ่งหลังจาก3 เดือนเนี่ยภูมิคุ้มกันเรา ก็จะเริ่มสู่ภาวะปกติไม่มีภูมิคุ้มกันแล้วเราต้องฉีดกระตุ้น1 เข็ม
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ข้อแนะนำเพิ่มเติมเนื่องจากว่าช่วงนี้ถ้าเกิดว่าเรายังไม่เคยฉีดเลยนะครับไม่มีการฉีดวัคซีนมาก่อนหรือว่า
ค่ะ
ในส่วนของการติดเชื้อซึ่งตอนนี้ก็จะมีโอไมครอนซึ่งมีการติดเชื้อให้แล้วมันจะป้องกันได้ในส่วนของ3 เข็มขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นเลยแนะนำตอนนี้ระยะที่มีการเปลี่ยนแปลงคือจาก3
อืม
เดือนตอนนี้เราย่นมาที่1 เดือนนะครับคือหลังติดเชื้อปั๊บ1
ค่ะ
เดือนสามารถ
ฉีดได้เลย
ฉีดกระตุ้นได้เลย1 เข็มนะครับเพียงพอนะ
ค่ะ
ป้องกันโอไมครอนได้นะครับ
ค่ะ
โอเค ถามนี้พวกนี้ไม่มีคำถามเลย เดี๋ยวมาไม่จบเร็ว
แล้ว ใช่อาจารย์
เรากิ้งถามดีกว่าเรามาถามกันเองเนี่ย
อยากจะทราบว่าถ้าสมมติว่าเรา ติดเชื้อโควิดแล้วนะคะรักษาครบแล้ว10 วันเราสามารถที่จะตรวจ PCR ได้เลยไหมคะอาจารย์แล้วเชื้อมันจะยังขึ้นอยู่หรือเปล่า
ต้องบอกว่าในส่วนของการตรวจ PCR เนี่ยถ้าเกิดว่าเราติดเชื้อมาแล้วนะครับผลการแปลผลของตัว
ค่ะ
PCR เนี่ยจะต้องแปลผลอย่างระมัดระวังจะไม่เหมือนก่อนที่เราไม่ติดเชื้อเช่นตอนแรกที่เราไม่เคยมีการติดเชื้อมาก่อนเลย
อ่า ค่ะ
แล้วเราตรวจพบก็แปลว่าน่าจะเป็นในส่วนของการติดเชื้อจริงและก็เป็นการติดเชื้อใหม่
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราหายจากโควิดแล้วนะครับคือกักตัวครบ10 วันแล้วเราตรวจซ้ำ ในบางกรณีก็จะเจอในส่วนของPCR ที่ positive อยู่นะครับแต่ในบางกรณีก็คือจะไม่เจอ
อืมค่ะอาจารย์
แต่ว่าเราก็หายจากโรค
แต่ไม่สามารถแพร่กระจายได้
เราจะไม่แพร่กระจายแล้วเพราะว่าเราก็จะได้
อืมค่ะ
มีภูมิคุ้มกันแล้วก็มีการรักษาในช่วงของ10 วันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการตรวจอาจจะไม่มีความจำเป็นเพราะว่าการในส่วนของการตรวจเนี่ยบางทีก็หายจริงแต่ว่าอาจจะเจอได้อยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นตัวเก่าที่หลงเหลืออยู่
ค่ะ อ๋อก็คืออาจ ใช่
นะครับ
ตรวจอาจจะยังขึ้นเป็นตัว detect อยู่แต่ว่าไม่จำเป็นเสมอไปว่า
ใช่มันจะเป็นเชื้อตายเรียกว่าเชื้อตายเพราะฉะนั้นก็จะเหมือนซากมีซากที่หลงเหลืออยู่จากการที่เราติดเชื้อไปพอเรามีการตรวจในส่วนของ
จะยัง อ่าใช่ ค่ะ
PCR ก็อาจจะเจอได้นะครับแต่ว่าจะไม่
อืมค่ะ
active นะครับ แต่ถ้าในกลุ่มที่ตรวจซ้ำนะครับหลังจากที่เราหายหรือว่ากักตัวแล้วครบ10
ค่ะ
วันแล้วก็ไม่เจอนี่ก็คือจบ
อืม
ก็คือมันก็ไม่น่าจะมีการแพร่กระจายเชื้อแล้วนะครับป้องกันตัวเองให้ดีแล้วก็
ค่ะ
เข้าถึงวัคซีน3 เดือนนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ก็1 เดือนถึง3 เดือนได้เลยนะครับ
ค่ะ ก็ส่วนท่านใดที่ ยังไม่มีวัคซีนฉีดหรือว่ายังจองไม่ทันนะคะ
ข่าวดีของเรานะครับ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของจุฬารัตน์ 9ของเราก็จะมี walk in ฉีดในส่วนของตัวโมเดอร์นา
ใช่ค่ะ
นะครับ
ก็คือสามารถ
จันทร์ถึงเสาร์เลย
ใช่ค่ะเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็มาแจ้ง ฉีด walk in ก็คือตอนนี้เราจะก็คือราคาก็เท่ากับที่เราจองหน้าเว็บเหมือนกันก็อยู่ที่เข็มละ 1,650 บาทนะคะก็สามารถ walk in มาแล้วก็ ชำระค่าใช้จ่ายแล้วก็ฉีดได้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังจองไม่ทันเนาะอาจารย์อาจจะเป็นหลายๆท่านนะคะ
ครับผม ครับ ครับก็แนะนำนะครับสำหรับ บุคคลทั่วไปนะครับซึ่งอายุมากกว่า
ค่ะ
12 ปีนะครับก็สามารถฉีดในส่วนของโมเดอร์นาได้ถ้าเกิดใครไม่เคยฉีดเลยนะครับก็สามารถ
ค่ะ
walk in เข้ามาได้เลยแต่ในกรณีที่เคยฉีดมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเข็ม
อืม ค่ะ
2 เข็ม 3 นะครับก็ถ้าเกิดเข็ม 2 นะครับถ้าเกิดว่ามี 2 เข็มเป็นในส่วนของวัคซีนตัวตายไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคซีโนฟาร์มนะครับครบ 2 เข็ม 1 เดือนสามารถฉีดโมเดอร์นาได้เลย
ค่ะ
นะครับถ้าเป็นวัคซีนไวรัสเวกเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นแอสตราเข็ม 2 นะครับ 3 เดือนนะครับก็สามารถฉีดในส่วนของตัวโมเดอร์นาได้เลยถ้าเป็นในส่วนของไฟเซอร์เองนะครับก็เป็นหรือว่าโมเดอร์นาเองนะครับเข็ม
ค่ะ
3 เป็นตัวกระตุ้นก็จะเป็น 3-6 เดือนได้เลยนะครับตัวนี้ก็คือสามารถฉีดในส่วนของตัววัคซีนได้ทั้งวัคซีนโมเดอร์นาเข็มแรก
อ่า ค่ะ
นะครับหรือว่าในส่วนของเป็นตัว booster dose ในส่วนของเข็ม 3นะครับในระยะเวลาที่จะห่างจากเข็ม
อืม
2 ตามที่ได้กล่าวไปแล้ว
ค่ะ
นะครับก็คือจะเป็น 1 เดือนนะครับ3 เดือนแล้วก็ 3-6 เดือนนะครับตามวัคซีนตัวที่ 2 ที่เราฉีดไปนะ
วันนี้ FC อาจารย์หายไปไหนกันหมด
ช่วงนี้น่าจะกักตัวอยู่ไม่ใช่
กักตัวอยู่
ครับผมตอนนั้นก็เอ๊ะเราพูดอะไรกันต่อดีแล้วนอกนั้นถ้าเกิดพูดถึงในส่วนของโควิดก็ต้องบอกว่า เชื้อก็จะมีการกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับตามในส่วนของ
ค่ะ
ภาวะของการปรับตัวเนื่องจากว่าตัวไวรัสก็จะมีการปรับตัวไปเรื่อยๆแต่ว่าก็จะมียา มีการรักษามีคนที่มีการติดเชื้อเข้าไปเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เฝ้าระวังดูว่าจะมีตัวเชื้อแปลกๆที่มีความรุนแรงหรือเปล่าหรือว่ากระแพร่กระจายเร็ว
อืม
หรือเปล่านะครับก็จะมีข้อมูลตามมาเรื่อยๆเราต้องติดตาม อย่างใกล้ชิดต่อเนื่องนะครับแต่ว่าณปัจจุบันในส่วนของการติดเชื้อก็ จะต้องมีการของเราประมาณ10,000ในต่อวันเนี่ยก็ต้องดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับเว้นระยะห่างล้างมือใส่แมสแล้วก็เข้าถึงวัคซีนนะครับ
ค่ะ
น่าจะหมดแล้วของเรา ตรงนี้ ก็ถ้าใครสามารถอยู่กันอยู่4 คนนะครับถูกได้ไหม ไม่มีคำถาม
ทักทายกันได้นะคะคนFC ที่ยังดูอยู่นะคะ
ใช่ครับถามน้องกิ้งดีกว่า
ก่อนเราจะลงไลฟ์
ถามน้องกิ้งดีกว่าแล้วในช่วงของช่วงนี้คนไข้มาโรงพยาบาลในส่วนของ
ค่ะ
อาการทางด้านระบบทางเดินหายใจเยอะไหมบอกว่าเลยไออะไรอย่างงี้ของน้องกิ้งเจอเยอะไหมครับ
เจอมาเรื่อยๆค่ะอาจารย์เป็นไข้ไอเหนื่อยมีค่ะอาจารย์แต่ก็ถามว่าหนักไหมก็ค่อนข้างไม่หนักนะคะก็คือมาตามอาการ
ครับ ตามอาการนะครับสังเกตว่าพอเราได้รับวัคซีนกันนะครับกับนี้ก็คือต้องบอกว่าเข็ม2เราเนี่ยประมาณเกือบ
ใช่ค่ะ ใช่
70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
ค่ะ
นะครับมันก็จะทำให้การรุนแรงมันค่อนข้างน้อยนะครับมันก็ต้องบอกเลยว่าในส่วนของอาการรุนแรงมันน้อยจริงๆแต่ว่ามันก็ติดนะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันต่อไปเนี่ยก็คืออาจจะต้อง
อืม
ดูแลในส่วนของการติดเชื้อคือเราต้องอยู่ในส่วนของเหมือนไข้หวัดใหญ่เลยไข้หวัดใหญ่แบบว่าสายพันธุ์
ค่ะ
A สายพันธุ์ B นะครับเราก็อยู่เขาได้
อืม
ถ้าเป็นเราก็รักษาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วโควิดก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่า
ค่ะ
ไข้ตาม ท้องถิ่นไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ถือว่าประกาศโดยตรงว่าจะเป็นในส่วนของ การติดเชื้อไวรัสตามท้องถิ่นครับก็ยังรอดูในส่วนของประกาศของกระทรวงสาธารณสุขอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
ว่าจะมีในตรงนั้นหรือเปล่าเพราะว่าในอนาคตนะครับก็คิดว่าน่าจะ ระบุว่าในส่วนของโควิดเป็นเชื้อในส่วนของท้องถิ่นไปแล้ว
อืมค่ะอาจารย์
นะครับว่าเราเริ่มติดเชื้อกันค่อนข้างเยอะแล้วก็ในส่วนของเปอร์เซ็นต์การตาย
อ่า
ไม่ได้เยอะกว่าในส่วนของไข้หวัดใหญ่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่เราก็ตรวจกันเยอะเพราะฉะนั้น positive มันก็จะมีได้บ้างได้ยอดเยอะตามที่บอกไปนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้ โอเคเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆครับ
มี คำถามด้วยค่ะอาจารย์
ถ้ามีคำถามได้ไงอ่ะ มองไม่เห็นอ่ะ
คุณอุบลบอกว่า ของหนูขึ้นมาแล้ว
อ๋อ โอเค
เข็มหนึ่งแอสตราค่ะเข็มสองโมเดอร์นาเข็มสามต้องเว้นระยะกี่เดือนคะ สวัสดีนะคะคุณอุบลเข็มหนึ่ง้แอสตราเข็มสองโมเดอร์นาค่ะอาจารย์เข็มสามต้องเว้นระยะห่างกี่เดือนคะ
โอเคครับ โอ อ่าโอ้ของเราจะเป็นในส่วนของแอสตราโมโดนา นะครับแล้วเข็ม2เราเป็นโมโดนาต้อง6เดือน นะครับเข็ม3นะครับเป็นตัวกระตุ้นนะครับ
ค่ะ
เพราะเราเข็ม2เป็นโมโดนานะครับ
ประมาณ
ก็6เดือนเป็นต้นไปนะครับหลังจากตัวโมเดอร์นาเข็มที่2นะครับ
เดือน ค่ะ
เข็ม3ก็กระตุ้นได้6เดือนนะครับคุณดอน นี้เราไม่ได้พูดแต่ว่าจริง ก็ต้องบอกว่า พอโมเดอร์นานี่เป็นเข็ม2นะครับปกติก็จะแนะนำ3 ถึง 6เดือนนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็สามารถกระตุ้นได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของซิโนแวคเลยก็คือ1เดือนซิโนฟาร์ม1เดือนนะครับถ้าเป็นแอสตราคือ3เดือน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นโมเดอร์นาก็จะ3 ถึง 6เดือนนะครับ มีคำถามด้วยนะครับแต่ต้อง
แล้วถ้าสมมติคุณอุบลฉีดเข็มหนึ่งแอสตราเข็มสองโมเดอร์นาเข็มสามเป็นไฟเซอร์อย่างนี้ได้ไหมคะอาจารย์
ได้ครับ
ได้เหมือนกัน
ใช่ครับก็ สามารถเพราะมันเป็น
สามสูตรเลย
มี3ยี่ห้อ3สูตร3 สูตรสลับนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโมเดอร์นาเหมือนเดิมก็น่าจะได้นะครับ
สามสูตร ค่ะ
ก็น่าจะเป็นตัวเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไฟเซอร์ก็ได้ว่าเป็น
อ่า
mRNA เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับตรงนี้ เราน่าจะ ได้เวลาแล้วของเรา
ไม่มีคำถามแล้วนะคะ
ก่อนจะจบเรามาสรุปกันดีกว่านะครับในส่วนของการกักตัวนะครับก็ต้องบอกว่าตอนนี้การกักตัวจะสิ้นสุดนะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าประมาณ10วัน
ได้ค่ะในเรื่องของ อ่า ค่ะ
นะครับแต่ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของแพทย์ที่ดูแลในส่วนของเคสเพราะว่าจะบอกว่าในเคสบางเคสก็จะมีอาการปอดอักเสบด้วยนะครับก็จะต้องแบบว่าเกิน10 วันนะครับเช่น14วันอะไรเงี้ยนะครับขึ้นอยู่กับอาการของคนไข้แล้วก็แพทย์จะเป็นผู้พิจารณาและประเมินอีกทีวันที่จะได้กลับบ้านนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วก็คือในการกักตัวสิ้นสุดอยู่ที่10วันนะครับหลังจากนั้นพอเราเสร็จสิ้นจากการกักตัวเราต้องทำในส่วนของการดูแล3รูปแบบนะครับ1ก็คือยังจะต้องเว้นระยะห่างใส่แมสล้างมืออย่างต่อเนื่องการ์ดไม่ตกเหมือนก่อนที่เรา
ค่ะ อ่า ค่ะ ผู้ประเมินอีกทีนึง ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กักตัวนะครับหรือก่อนที่เราจะติดเชื้อนะครับยังต้องทำในส่วนของตรงนี้อยู่ในส่วนของที่2ก็คือเราจะต้องเว้นระยะห่างจากบุคคลทั่วไปประมาณ1เดือนถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่สูงอายุนะครับคุณตาคุณยายนะครับมีโรคประจำตัวไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันนะครับโรคไตวายเรื้อรังโรคหัวใจนะครับควรจะเว้นระยะห่างกักตัวประมาณสัก1เดือนจากคนอื่นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าในกรณีที่3ก็คือว่าไม่เคยในส่วนของได้วัคซีนเลยนะครับเราต้องมีการแยกตัวมานะครับป้องกันนะครับประมาณสัก3หรือ6เดือนเลยทีเดียวถ้าเกิดไม่เคยฉีดวัคซีนเลยเพราะฉะนั้นก็เราเคยฉีดวัคซีน
ค่ะ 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 อ่า ค่ะ
นะครับก็สามารถที่จะทำใช้ชีวิตประจำวันได้ปกตินะครับแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับโดยที่การไม่ตกต่อไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับแล้วก็แนะนำถ้าเกิดว่าเราติดเชื้อ3เดือน1ถึง3เดือนนะครับหลังจากติดเชื้อให้ฉีดวัคซีนได้เลยแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าเคยฉีดวัคซีนมาแล้วนะครับก่อนหน้าที่จะติดเชื้อก็ประมาณ3เดือนแต่ถ้าเกิดว่าฉีดวัคซีนไม่เคยฉีดวัคซีนเลยนะครับหรือว่าฉีดแค่2เข็ม
ค่ะ ไม่เคยเลย อ่า
ไม่ถึง3เข็มก็แนะนำในส่วนของ1เดือนเป็นต้นไปนะครับหลังติดเชื้อสามารถฉีดวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันเราได้เลยนะครับตรงนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นข้อสรุปนะครับแล้วก็แนะนำสุดท้ายสุดท้ายจริงๆทำไมไม่ท้ายสุดนะก็คือว่าเข็มที่เราจะฉีดต่อไปในส่วนของเข็ม3นะครับก็คือในส่วนของการติดเชื้อนะครับเราจะดูในส่วนของ วัคซีนเข็มที่2เป็นหลักถ้าเกิดเข็มที่2 เป็นวัคซีนตัวตายไม่ว่าจะเป็นซิโนแวคซิโนฟาร์ม1เดือนสามารถฉีดโมเดอร์นาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเข็ม2เป็นแอสตรานะครับ3เดือนนะครับสามารถฉีดเข็ม3 booster ได้เลยนะครับถ้าเกิดว่าเข็ม2เป็นโมเดอร์นาไฟเซอร์นะครับ3เดือนถึง6เดือนสามารถฉีดกระตุ้นได้เลย
ค่ะอาจารย์ อืม
นะครับแล้วก็จะเว้นออกเป็น1เดือน3เดือนและ3เดือน6เดือนตามในส่วนของวัคซีนที่เราฉีด เข็มที่2 นะครับ
เข็มที่สองโอเค
โอเคนี่ก็สรุปง่ายๆให้ทุกคนเข้าใจแล้วก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับสามารถ
ค่ะ
เราไปเล่าต่อให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคนใกล้ชิดเราแล้วก็เข้าถึงวัคซีนที่เร็วที่สุดนะครับตรงนี้นะ
ใช่ ใช่ค่ะอาจารย์
โอเคก่อนจะจบก็เช่นเคยนะครับก็จะฝากในส่วนของน้องกิ้งฝากข้อคิดดีๆอะไรให้กับท่านผู้ชมก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับ
ได้ ค่ะก็เหมือนที่อาจารย์แจ้งนะคะก็คือการ์ดอย่าตกกันนะคะสวมแมสล้างมือแล้วก็เว้นระยะห่างกันนะคะแล้วก็ท่านใดที่ฝากไว้นิดนึงสำหรับท่านที่ยังไม่ได้จองวัคซีนนะคะของทางโรงพยาบาลก็ยังมีสามารถ walk in เข้ามานะคะฉีดได้นะคะตอนนี้ จะมีจำหน่ายในราคา 1,650 บาทนะคะก็ walk in เข้ามาแล้วก็ลงทะเบียนฉีดได้เลยนะคะณวันนั้นนะคะ
ครับแนะนำสำหรับคนที่อายุ 12 ปีนะครับหรือว่าไม่เคยฉีดวัคซีนมาก่อนนะครับก็
ค่ะ
walk in ก็จะสะดวกเลยนะครับถ้าเกิดจะเป็นเข็ม
ใช่ค่ะ
booster ก็ดูในส่วนของเข็ม 2 ที่แนะนำไปถ้าเกิดว่าเข็ม 2 เป็นแอสตราเซเนกานะครับก็ 3 เดือนถ้าเป็นโมเดอร์นาก็ 6 เดือน 3-6 เดือนนะครับถ้าเป็นซีโนแวคซีโนฟาร์มก็
ค่ะ
1 เดือนฉีดเข็มกระตุ้นได้เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราบริการฉีดที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์
โอ
9 เลยนะครับเราจะฉีด
ค่ะแต่ว่าที่อาคารจอดรถชั้น5นะคะ
ใช่ครับก็เป็นอาคารที่จอดรถซึ่งอยู่ตรงข้ามคือใกล้ๆกับในส่วนของโรงพยาบาลจุฬารัตน์
อ่า
9นะครับ ตรงกิ่งแก้วนะครับอยู่ถนนกิ่งแก้วประมาณซอย
25 25/1 นะคะประมาณนี้
25 นะครับ ครับผมก็สามารถมาได้จะใกล้ๆกับในส่วนของวัดกิ่งแก้วนะครับเราอยู่ใกล้วัดนะครับเป็นสถานที่ใกล้วัดนะครับตรงนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอเค
เป็นวัดโรงพยาบาลแล้วก็ ถัดไปเป็นอาคารจอดรถของเราเองนะคะสถานที่โปร่งโล่งสบายนะคะ
ครับผม ครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นก็สุดท้ายก็ขอจบในส่วนของตัวคลิปวันนี้นะครับในส่วนของคุยทุกโรคตอบทุกการกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์
ค่ะ
9ผมกับน้องกิ้งนะครับถ้าเกิดว่าชอบในส่วนของคลิปก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับสามารถกดไลค์กดแชร์กด
อ่า
Subscribe
ใช่ค่ะอาจารย์
นะครับกดกระดิ่งติ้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 งไว้นะครับแล้วรับข้อมูลดีๆนะครับสามารถดูย้อนหลังได้ด้วยว่าจะเป็นของ
อ่ะ
Facebook โรงพยาบาล YouTube นะครับตอนนี้ก็มีรายการใหม่ในส่วนของช่อง
ค่ะ
YouTube และก็ Facebook ในส่วนของดร.โอโกไกด์
โอ้โหต้องน่าติดตาม
นะครับ guideline สุขภาพดีๆสบายๆสไตล์ดร.โอนี่เป็นคำที่แบบว่าท่องนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะพาในส่วนของการดู guideline นะครับก็คือ guideline สุขภาพไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9เรามีตรงไหนบ้างมีในส่วนของศูนย์สุขภาพนะครับเป็น
อืมค่ะอาจารย์
Wellness Center นะครับจุฬารัตน์
เวลเนสเซ็นเตอร์
9แล้วก็มีแพ็กเกจการตรวจสุขภาพหลายๆอย่างนะครับในส่วนของคลินิกตาของเรานะครับก็เป็น
ใช่ค่ะ
one stop service นะครับมีคุณหมอสมบูรณ์ดูแลนะครับสามารถมาดูแลสุขภาพตานะครับหรือว่าโรคทางตาได้ครบวงจรเลยทีเดียว
อื ม ค่ะอาจารย์ เป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญมากทีเดียวนะคะ
ครับผมหมอสมบูรณ์นะครับถ้าเกิดว่าไปในส่วนของแพทย์แผนจีนเรานะครับไปมาแล้วนะครับก็
ค่ะ
มีการฝังเข็ม
ฝังเข็มอ่า
โอ้เราก็จะรู้สึกว่ามันตุ๊บตุ๊บนะครับ
เข็มน่ากลัวไหมคะอาจารย์เข็ม
เข็มเล็ก
เข็มเล็ก
มันเข็มเล็กแต่มันหลายเข็ม
ใช่ไหมอาจารย์
มันก็จะตามถ้าเกิดเราเป็นมันก็จะตามหลายเข็มนะครับมีทั้งการฝังเข็มนะครับมีทั้ง
อืม
การนวดถุยอะไรหรือการ
ทุยหน้า
ถุยหน้าการนวดแผนจีนนะครับ
ใช่ไหม ใช่ค่ะ
แล้วก็มีทั้งการประคบนะครับมีทั้งแก้วประคบนะครับใส่แก้วประคบที่หลังอย่างเงี้ยนะครับ
อืมค่ะอาจารย์
มีหลายศาสตร์ในส่วนของ แพทย์แผนจีนนะครับซึ่งจะรับให้บริการนะครับในชั้น
ค่ะ
3B นะครับสามารถมาติดต่อแล้วก็รับบริการได้นะครับแล้วก็เราก็จะมีในส่วนของที่มีของในส่วนของ
ใช่แล้วค่ะ
มะเร็งตรงเป้านะครับที่ไปล่าสุดไปคลิปล่าสุดนะครับ
ค่ะ อ่า
ก็จะมีทั้ง คุณหมอเฉพาะในส่วนของด้านมะเร็งนะครับในการรักษามะเร็งตามเขาเรียกว่า
ค่ะ
target therapy เนื่องจากว่าปัจจุบันนี้ในส่วนของมะเร็งเนี่ยมันจะเป็นการรักษาโดยในส่วนของ ให้ตรงเป้าคือตรงจุดเลยนะครับซึ่งเคโมบางทีมันก็จะกระจายมากเกินไปถ้าเราสามารถตรวจยีนซึ่งมีผลต่อในส่วนของตัวมะเร็งแล้วก็ใช้ยาที่ป้องกันในส่วนของตัว
ค่ะ
target therapy ได้เลยก็จะรักษามะเร็งได้ดียิ่งขึ้นนะครับตรงนี้นะ
อืมก็คือตรงจุดเลยนะคะอาจารย์
ถูกต้องครับก็สามารถมารับบริการได้แล้วก็ให้ติดตามในส่วนของโลกไกลได้ในคลิปต่างๆได้เลยใน Facebook แล้วก็
ใช่ค่ะ
YouTube ของโรงพยาบาลนะครับ
น่าสนใจมากๆค่ะทุกอันเนาะโอเค
โอเคครับผมสุดท้ายก็จบกันจริงๆแล้ววันนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยแล้วก็รอรับในส่วนของเฮ้ยเราใกล้ๆวาเลนไทน์แล้ว
ค่ะ ใกล้ค่ะอาจารย์สัปดาห์หน้า
นะครับ สัปดาห์หน้าจะวาเลนไทน์เราตรงไหมเอ่ยไม่ตรงใช่ไหมก็
ใช่ เกือบตรงอาจารย์
14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
วันจันทร์นะคะวันจันทร์อาจารย์
วันจันทร์นะครับก่อนเรามา1วันนะครับก็ทุกคนมีความสุขในวันวาเลนไทน์ที่จะใกล้มาถึงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
happy มีความสุขกับคนที่เรารัก
ขอให้สมหวัง
สมหวังนะครับโอเคครับผมงั้นเราก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับทุกคน
กับคนที่เรารัก ค่ะสวัสดีค่ะ